ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะครับในรายการ Like Z
Like That
เอ็ม ครับ
เมย์ค่ะ
อ่าวันนี้ก็เป็นเทปแรกนะครับ เป็นรายการสดครั้งแรกที่เรามีพิธีกรสาวน่ารักมาในรายการด้วย แต่อยากรู้ว่าเขาจะเป็นใครให้น้องเขาแนะนำตัวเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมดิฉันนะคะนางสาวการระวีศรีตระพันธ์ค่ะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ผมสายสวรรค์ขยันสวยครับ <laughs> นิสิตนิสิตชั้นปีที่หนึ่งจากมกรุงเทพครับ ฝากตัวด้วยนะครับคุณเล่นครับ น้องก็เป็นนิสิตจากมบูรพานี่เอง
ค่ะ
อะไรนะคณะอะไรนะครับ
มนุษยศาสตร์ค่ะ
มนุษยศาสตร์เอกการพัฒนาชุมชนโอ้ยมีพัฒนาไฮโซปะที่จะเข้าไปศึกษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
พัฒนาชุมชนค่ะ <laughs> ต้องพัฒนาตั้งแต่เป็นชุมชนก่อนถึงจะไปสู่ไฮโซได้ค่ะ
อ๋อ แบบว่าพี่อยากพัฒนาจิตใจอ่ะแต่หน้าตาไม่ต้องนะเออ
เพราะว่าหน้าตาเลิศอยู่แล้วเป๊ะด้วย
ใช่เป๊ะที่สุดเห็นไหมเนี่ยแหละพิธีกรเข้าขากันต้องเป็นแบบนี้นะอ้าวเมาส์มอยจะบอกว่ารายการไลซ่านะครับมีพิธีกรใหม่น่ารักด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะติดตามรายการของเราหรือว่าอยากขอเพลงเนี่ยสามารถส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาร่วมพูดคุยได้ใช่ไหมครับน้องเมย์
ค่ะสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ โดยพิมพ์ L แล้วก็ข้อความที่คุณต้องการส่งมานะคะ ส่งที่หมายเลข สี่หกสี่สองหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ
อ่านอกจาก เอส เอ็ม เอส แล้วนะใครที่อยากโทรเข้ามาคุยกับเราแบบสดๆหรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับน้องดาวเนี่ยแต่ห้ามเบอร์โทรมือถือส่วนตัวนะคงต้องหลังไมค์กับน้องเขาแหละส่งเข้ามาขอเพลงส่งเข้ามาพูดคุยได้นะครับที่ ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ สาม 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 และศูนย์
ค่ะ
สาม แปด สาม เจ็ด สี่ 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 และต่อจากนี้เนี่ยจะบอกว่าเรามีเพลงใหม่รวมถึงเพลงที่กำลังแบบว่าฮอตฮิตในขณะนี้มาฝากด้วยแต่ว่าเข้าสู่ช่วงแรกของรายการไลฟ์ซ่าเลยดีกว่าในช่วงของ
ค่ะ
Live Single ครับอ่าเข้าสู่ช่วงแรกของรายการแล้วนะครับ
Like Single
Live Single วันนี้เราก็มีซิงเกิลใหม่มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันถึง
ใช่แล้วค่ะ ถึง สองเพลงเลยทีเดียวค่ะเพลงแรกนะคะ
สองเพลงอ่า
เป็นเพลงเที่ยงคืน สิบห้า นาทีค่ะ ของพี่แหลม twenty-five hour ค่ะ
เที่ยงคืนยี่สิบห้าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นเที่ยงคืน สิบห้านาที
ต้องคือสิบห้าเออเนาะแต่ว่าจะเป็นยังไงต้องคอยฟังรวมถึงกับอีกหนึ่งซิงเกิลที่ผมนำมาฝากด้วยนะครับในเพลงของคงจะดีนะจากพิจิกาเพลงประกอบละครภาพยนตร์เรื่องรักนี้หัวใจมีคีบครับไปฟังเลยฮะผ่าน
ค่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย คนเดียว
เห็นไหม
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวน้องเมย์เริ่มงานวันจันทร์เลยนะ